นายฟื้น พูลสมบัติประธานกลุ่มแปลงใหญ่กล้วยหอมทองบ้านลาด ตำบลถ้ำรง อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง เริ่มรวมกลุ่มกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีสมาชิกประมาณ สี่สิบสี่ ราย พื้นที่ประมาณ สองพัน กว่าไร่ ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากมีการส่งผลผลิตทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี และสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สองจังหวัดราชบุรี รวมทั้งสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัด ได้เข้ามาถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรในทุกๆด้าน อีกทั้งยังสนับสนุนพัฒนาแปลงใหญ่เพื่อให้มีคุณภาพสำหรับการส่งออกต่างประเทศอีกด้วย นายสิริชัยจันนาคผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัดกล่าวเพิ่มเติมว่า มีการส่งเสริมพัฒนาต่อยอดแปลงใหญ่โดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น ด้านนายชันณรงค์พวงสั้นเกษตรจังหวัดเพชรบุรียังเปิดเผยอีกว่า ได้เข้ามาขับเคลื่อนแปลงใหญ่ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต และพัฒนาคุณภาพ รวมทั้งพัฒนาการตลาด ซึ่งทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น
ในส่วนของในสถานการณ์โควิดก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าทางผู้รับซื้อหรือทางที่เราส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นอยู่นะ ก็ไม่มีปัญหาที่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าเขาต้องการกล้วยตลอดเวลาครับที่ญี่ปุ่นนะ อันนี้แหละที่เขาต้องการกล้วยไทยเรามากมายเหลือเกินครับแต่ว่า ปัจจุบันเราไม่สามารถที่จะ ส่งให้เขาตามต้องการได้ด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราก็ส่งอยู่ในประเทศไทยคือ ในใน ห้างสรรพสินค้า
ก็มีการพัฒนาต่อยอดโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของแปลงใหญ่นะฮะโดยมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเกษตรของกลุ่มเราเนี่ยนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเกษตรของกรมส่งเสริมเกษตรเนี่ยเข้ามาร่วมนะทั้งหมดนะครับเพื่อให้การสนับสนุนในเรื่องของการผลิตที่มีคุณภาพในเรื่องของกล้วยหอมนะครับนั้นตรงนี้ก็จะเป็นที่ยอมรับของทั้งตลาดต่างประเทศและตลาดภายในว่ากล้วยหอมทองแปลงใหญ่ของเราเนี่ยนะครับเป็นกล้วยหอมทองที่มีคุณภาพแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะฮะอันนี้ก็ได้รับการรับรองที่ต่างประเทศเขามีหนังสือแจ้งมานะครับว่าของเราเนี่ยรสชาติดีแล้วก็คุณภาพที่เป็นที่ยอมรับนะครับ
ในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมนะครับที่ขับเคลื่อนโดยเป็นแปลงใหญ่ของ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านลาดและสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีการขับเคลื่อนก็ประเด็นที่หนึ่งคือการลดต้นทุนการผลิตนะครับและเรื่องการพัฒนาคุณภาพแล้วก็มีกระบวนการรับรองในเรื่อง จี เอ พี นะครับเพื่อให้ สินค้ามีมาตรฐานมากขึ้นนะครับในเรื่องของการรับรองผลผลิตนะครับให้พี่น้องเกษตรกรและประเด็นที่สามเรื่องการพัฒนาการตลาดนะครับมีการรวมกลุ่มของสมาชิกมีการรวมกลุ่มซื้อรวมกลุ่มขายนะครับในรูปของแปลงใหญ่ก็ทำให้สินค้านั้นมีคุณภาพนะครับและก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องเกษตรกร นะครับและก็ของประชาชนทั่วไป